มาแล้วเหรอ เพราะเจ็บสูอ๋อต้องอย่างนี้ โอเค ฮัลโหล สวัสดีทุกคนก็กลับมากับคลิป เอ่อ vlog one week กันอีกแล้วนะ เนื่องจากทุกคนเนี่ยอยากให้ Pipo ทำคลิป vlog เพราะว่าอยากดูแดเนียล <laughs> วันนี้ Pipo ก็เลยจะมาอัดคลิปนะ เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่เราอยู่ที่อยุธยาจ้า นี่อยู่ริมน้ำอันนี้ก็คือเป็นบ้านของแม่ปีโป้เองนะ ก็คือจริงๆแล้วคือไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอยุธยาเลย อยู่ อำเภอบางไทรไม่ไกลจากกรุงเทพเลยทุกคนขับรถจากกรุงเทพมาประมาณสามสิบนาทีเนาะประมาณสามสิบนาทีก็คือถึงแล้วก็คือไม่ได้ไกลกันมากค่ะทุกคนแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่วันนี้สิช่วงอาทิตย์นี้เนี่ย week เนี้ยเราก็จะ work from home กันที่นี่นะจ๊ะก็มาอัปเดตกันเนาะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะจ๊ะก็เดี๋ยวเริ่มกันที่วันนี้วันแรกวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมีพี่สาวเรามาด้วยก็มาดูกันว่าอาทิตย์นี้เราจะทำอะไรกันบ้าง แป๊บเดียวเห็นปะเหงา โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ได้เวลาให้ข้าวแดเนียลแล้วแดเนียลจะกินข้าวที่ริมแม่น้ำทุกตอนเย็น มื้อเย็นเราจะกินข้าวกันที่ริมแม่น้ำ <laughs> เดี๋ยวให้ดู <laughs> Hi Daniel Daniel โอ้โหโอ้โห <laughs> ต้องหลอกล่ออะไรขนาดนั้น อืม เลอะเป็นที่สุด นี่กินข้าวริมแม่น้ำนะจ๊ะ <laughs> โอ้โหมอมแมมมาก วันนี้เป็นเมนูตับ กับตำลึง ตำลึงที่ขึ้นข้างบ้าน <laughs> นั่งย่อยเหรอ นั่งย่อยเหรอ ขอดูพุงหน่อย หาว เฮ้ยเย้พี่ช้างมา
An elephant!
แล้ว
He was too big, I sent him back. Yeah.
พี่ช้าง
โอ้โห โอ้โหชอบชอบชอบ ชอบไหม ชอบใบไม้ที่สุดเลย อ่าท่านมาบิณฑบาตตอน แปดโมงเช้าค่ะ มาบิณฑบาตเหรอคะ นิมนต์ค่ะ นิมนต์ค่ะ โอ้โห ให้ยายป้อนกล้วย เช้าวันจันทร์นิมนต์ค่ะท่าน นิมนต์ค่ะท่าน
ดูต้นไม้ดูอะไรดูวิว
โอ้เรียกยายเรียกยายเอาอีกเอาอีก ยายอย่าช้ายายอย่าช้า โอ้โหยายอย่าช้าครับ <laughs> นั่งเป็นอาตมาเลย นี่ work from home <laughs> ทำงานที่บ้าน แบบชิลๆ Morning เช้าวันจันทร์นะจ๊ะ ก็วันนี้เป็นวันที่เราทำงานที่บ้านนะ work from home เจนก็นั่งทำงานอยู่ ตอนนี้แดเนียลก็อยู่กับคุณยายนะจ๊ะ โดนยายป้อนกล้วยไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เช้าเนาะทุกคนก็นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเนาะหุยวันนี้คือแบบแดดดีมาก แดดดีมาก แดดแบบ แดดจ้าเลยแหละ เออ อ่ะ วันนี้วันจันทร์เดี๋ยวจะให้ดู outfit สำหรับวันนี้นะ จริงๆอะปีโป้ไม่ได้ plan ว่าจะใส่ชุดแบบว่าเรียงตามวันนะ แต่บังเอิญว่าบังเอิญหยิบชุดสีเหลืองมาแล้วก็เลยเออใส่วันจันทร์ไปเลยละกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูวันต่อๆไปละกันว่าปีโป้อะแพ็คชุดอะไรมาบ้างเนอะก็มาดู outfit ในการมาเอ่อ work from home ที่อยุธยานะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะให้ดู outfit วันนี้นะจ๊ะ นี่ วันนี้วันจันทร์สีเหลือง ฉันก็เลยใส่เสื้อแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนมากทุกคนปีโป้พยายามหาเสื้อผ้าที่แบบระบายอากาศได้ดี แล้วก็แบบว่าแขนกุดเสื้อแบบว่าไม่หนาอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องใส่ขาสั้นตลอดเวลา เพราะว่าร้อนมาก แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนคือแบบยุงเยอะมากทุกคน นี่ก็จะเป็น outfit ในการ work from home ของปีโป้นะ ก็ นั่นแหละทุกคน ร้อนตอนนี้ถ่ายอยู่ก็คือร้อนมาก บอกเลยว่าอากาศน่าจะประมาณแบบ สามสิบกว่าสี่สิบองศามั้งเนี่ย ร้อนมากเลย เราจะพาทุกคนไปดูที่ริมแม่น้ำของเรา อีกที่หนึ่งนะ เพื่อที่จะ สร้างบ้านให้แดเนียล เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูที่ พามาดูที่นะจ๊ะ ที่ริมน้ำ จะปลูกบ้านให้แดเนียล ปลูกบ้านให้แดเนียล
มีน้ำด้วย
ที่รักน้ำน่าจะเป็นน้ำฝนตก
ก็ตรงข้างหน้ามันมีต้นไม้ใหญ่ด้วยดีจัง ต้นไม้นั่นน่ะสวย นั่นแหละริมน้ำนั่นแหละ เรา
Like that, right?
เออใช่ ใช่ สวย มีตรงนู้นด้วยอ่ะต้นใหญ่
อ๋อนี่เรือเหรอซากเรือเหรอ เฮ้ย
ไปลงแม่น้ำได้หรือเปล่า
พามาดูที่
ตอนนี้ตอนตอนเล็กๆไม่ได้ตัดแล้ววันนี้ลงมาเริ่มเลย
อันนี้เป็นที่ของเรา รกร้างมาก
ดีดีดีเขาชอบต้นไม้กัน
น่าจะ
เผื่อเขาจะเอาไว้กัน
เจ็ดสิบปีแล้วอะที่นี้ เดี๋ยวเราจะปลูกบ้านให้แดเนียลนะ
ถ่ายเลยยัง
อะไรนะ
จะปลูกเอง
ถ่ายรูปเลยยัง
ลูกมีลูกเขยแล้วลูกเขยสองคนแล้ว
มีซากเรือ มีซากเรือ แล้วก็ซากรถ
เราจะมาปลูกกัน
ซากรถซากเรือแล้วก็
มีลูกเขยมีหลานแล้ว
อืม แล้วก็
แล้วก็มี
สายยาวด้วย
มีญาติ
<laughs>
แต่ไม้ตัวนี้ไม้นี้ชอบน้ำ
อ๋อทำได้ใช่ไหม
งานเลยครับเราต้องทำงาน ใช้งานหนูหนักมากเลย
ป่า เด็กเดินเรือ เดี๋ยวก็ไปทะเล เปล่าอยู่แม่น้ำ เข้าไปเลย มาดูที่อีกแล้วจ้ะ Morning เช้าวันอังคารนะจ๊ะ วันนี้เรามาดูที่กันอีกแล้ว ตั้งแต่เช้าเลย รอบนี้เนี่ยเราไม่ได้ขับรถมาเรามาทางเรือ <laughs> สนุกมากก็มาดูพื้นที่แต่ยังไม่ได้สร้างนะทุกคนคือปีโป้ไม่เคยมาที่นี้เลย ก็คือมาแบบมาดูไว้ก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับการที่จะสร้างบ้านไหม นั่นแหละ ช่วงนี้ก็คือ ไม่น่าจะสร้างบ้านได้นะจ๊ะ ก็ต้องเก็บเงินก่อนแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ยทุกคนก็ เมื่อกี้ถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จไปเนาะ ปีโป้เอางานมาทำที่บ้านด้วย โอ้ยเหนื่อยมากเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จไปหนึ่งคลิปนะทุกคนแล้วก็ โอ้ยเหนื่อยอะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ข้าวลูกแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเก็บของก่อน เพิ่งอัพโหลดวิดีโอ สภาพคือยุ่งเหยิงมาก
ตัวแมวจ้ะ
อ่ะกินกล้วย
เนี่ย
ทำไง อ่า
ฟิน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 เออ ฟินนะดูเลยเงยหน้าเงยมองบรรยากาศ
โอ้โห มันเกี้ยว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  Morning วันพุธนะทุกคนกับแดเนียลด้วยค่ะ Morning วันพุธนะคะจะไปไหน จะไปไหนเดี๋ยวก็ตกเตียงหรอก เออเออนี่มาเล่นในห้องยาย โอ้โห ไหนอะ อะไรโอ้โหพลิกลิ้นโอ้โหพลิกลิ้นโชว์พลิกลิ้นโชว์ พลิกลิ้นโชว์โอ้โหงับเข้าให้ ทุกคนปีโป้ลืมถ่ายคลิปไปเลยอะวันเนี้ยเพราะว่าวันนี้ทำงานทั้งวันเลยทุกคนแล้วก็ เอ่อวุ่นวายกับแดเนียลแล้วก็ฝนตกฝนตกหนักมากคือเวลาอยู่บ้านที่บางไทรทุกคนบ้านมันค่อนข้างมีพื้นที่เยอะใช่ป่ะปีโป้ต้องแบบขนของไปนู่นขนของไปนี่แดเนียลจะนอนต้องขนเตียงไป ไปบ้านนู้นมันมีความแบบโอ้ยเหนื่อยล้ามากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้แดเนียลเขาทำอะไรอยู่ <laughs> นี่ค่ะแดเนียลกำลัง ปีนป่าย บนตัว daddy เมื่อกี้แดเนียลอาบน้ำเองแล้วเนอะที่รักเนอะ
Hmm.
อาบน้ำในกะละมัง นั่งอาบเองตอนแรกอะร้องไห้แล้วก็อยู่ดีก็ ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเล่นแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะ อ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็พาเข้านอน เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวให้แดเนียลปิด สำหรับวันพุธ แดเนียล ปิดกล้องหน่อย เจอกันพรุ่งนี้ครับผม Morning วันพฤหัส โอ้โห
คนอะไรแหวะ นี่ลูกมาทางนี้ลูกมานี่แล้วอันนี้ปีนห้องห้องปีนไหม ที่เราแปะนี่เกาะอย่างแน่น ไม่เห็นเลยเอาไปใส่โอ้นี่ได้แล้วยุง เอามันต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ นะ ได้ได้แล้วยุงหนึ่งตัว
วันนี้สั่งของเล่นมาให้แดเนียลจาก Lazada นี่ เพิ่งประกอบเสร็จ ที่กันตกเตียง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวนี้ มันปีนที่นอนได้แล้ว มันปีนที่นอนได้แล้ว โอ้ยเหนื่อยมากเพิ่งต่อเสร็จ อ่ะ ไป ไปลงคอกกัน ไป ไป ยายจะต้องชอบมากๆ ยายจะต้องชอบมากๆ มันทำไม อยากจะตกลงมา ฮะ แดเนียล <laughs> แล้วยังจะออกมา ไอ้เนี่ย ทำไง เป็นกายกรรมเหรอเดี๋ยวดีช่วยหน่อย เดี๋ยวดีช่วยหน่อย ตกใจแดเนียล แดเนียลทำไมทำอย่างนั้นน่ะ เปล่า แดเนียล คืนนี้หนูจะนอนแบบนั้นเหรอ มันนอนไม่ได้ แดเนียล ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นไป โอ้โห แดเนียล โอ้โห โอ้โห ตูดโด่ง ตูดโด่งเลย ตูดโด่งเลยนะ ตูดโด่งเลยนะ สรุปเมื่อคืนปีโป้ก็ไม่ได้นอนกับแดเนียลนะ เพราะว่า มีแม่ๆหลายคนแบบ เอ่อ คอมเมนต์มาบอกปีโป้เยอะมากว่าอันตรายมากคอกอันเนี้ย เพราะว่าเคยมีเด็กเสียชีวิตจากคอกอันนี้ เพราะว่าเหมือนแบบ เขาไปมุดลงแบบลงตามร่องต่างๆของเหล็กอะ แล้วเหล็กมันไปงับหัวเด็กอะ นั่นแหละ ก็เลยปีโป้ก็เลยแบบกลัว ก็เลยเอาไว้ กั้นคอกเฉพาะกิจเฉยๆ ช่วงที่แบบว่า นั่งเล่นกับเขาบนเตียงก็คือต้องต้องดูเขาทุกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆอะ อืม แต่ปีโป้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เขานอนด้วยกับปีโป้นะ เพราะจริงๆแล้วแหละเนี่ยเขามีที่นอนของเขาคืออันนี้ ก็คือเป็นเตียงที่แบบใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ก็ใช้ยาวมาเลย เดี๋ยวโตอีกหน่อยต้องปรับเตียงลงไปข้างล่างแหละ ชอบมา say hi แบบเนี้ย Hi ไฮโอ้โห ไฮ กินข้าวอีกแล้ว
อ่า อืม
เปลี่ยนโต๊ะกินข้าวด้วย
<laughs> เปลี่ยนโต๊ะด้วยเปลี่ยนมุมด้วย แรงดีเหลือเกิน
โอ้ยทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะปีโป้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็คือ มีความวุ่นวายมากจ้ะเพราะว่าที่นี่ฝนตกหนักมากแล้วก็ บ้านปีโป้ค่อนข้างที่แบบ พื้นที่กว้างพอสมควรพอแบบพอจังหวะที่แบบเอออยากจะถ่ายก็ลืมหยิบกล้องมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีความแบบขี้เกียจเดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบไม่ได้ถ่ายแบบต่อเนื่องนะทุกคนก็เดี๋ยว นี่อีกไม่กี่วันก็จะหมดอาทิตย์แล้วเดี๋ยวยังไงปีโป้อาจจะถ่ายเก็บอีกอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วกันเนาะเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูคลิปนี้แบบยาวๆเนาะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าชอบดูคลิปน้องแดเนียลแบบยาวๆอะไรเงี้ยเนาะปีโป้ก็จะพยายามหาเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะจังหวะไหนที่ปีโป้หยิบกล้องทันปีโป้ก็จะเอามาถ่ายเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูเนาะกับการเลี้ยงลูกในช่วง หกเดือนเอ้ยไม่ใช่หกเดือนสิงงอ่ะนี่เจ็ดเดือนกำลังจะเข้าแปดเดือนแล้วทุกคนทุกอย่างคือไวมากจ้า โอเค ก็ประมาณนี้วันนี้คือแต่งหน้าทำผมเพราะว่าทางเรามีการถ่ายงานนะทุกคนเดี๋ยวปีโป้จะต้องถ่ายงานเกี่ยวกับผม โอเคเดี๋ยวขอไปถ่ายงานก่อน แต่เวลากินข้าวอีกแล้ว
เปลี่ยนสถานที่กินข้าวอีกแล้ว อ้ำ อ้ำ
โต๊ะใหม่กับโต๊ะใหม่ อุ้ยดูปลาไปด้วย
กินไปดูปลาไป มีความสุขมากเลย
โอ้โห
ปลาใหญ่ไม่ได้กินหรอกอยากกินฝั่งนี่มันเอาหมด มองใหญ่มองใหญ่ โอ้โห อ้าว อยู่นิ่งๆด้วย อยู่นิ่งๆปากสีชมพูแน่
อ่า
อ้าว
อ่า จะกินไหม
จะกินแล้วนะ อ้าว
โอ้
อ้าว
เอ๊ะ
อ้าว อ้าว
แดเนียลดูเรือแล้ว พาแดเนียลดูเรือ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเหนื่อย เก๊กฮวย ขอกินเก๊กฮวยหน่อย
Daddy กิน
แดเนียล อ่า ได้แล้ว อ่า ปูปูจิกจิกปูปูจิกจิกปูปูจิกปูปู
Yeah, well done. Dad, look, meow, meow, meow. There's the cat, there's the kittens, and Spot, and Spot's dad. Say goodbye, goodbye, Spot. So they sent me a lion. He was too fierce. I sent him back. Close the box. Say goodbye, bye-bye. Well done. He was perfect. I kept him.
ง่วงมาก โอเคทุกคนก็ตอนนี้คือปีโป้กลับมาถึงที่คอนโดแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ปีโป้มีงานแน่นมากปีโป้จะต้องถ่ายงานให้เสร็จภายในวันนี้สี่งานด้วยกันก็คือต้องทำให้เสร็จภายในรวดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีพาแดเนียลไปหาหมอแล้วก็เออหลายๆอย่างอะทุกคนปีโป้ต้องแบบอัดให้แน่นเพราะว่าช่วงอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไป อยุธยากันอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยปีโป้จะได้ทำงานเฉพาะตอนที่อยู่ที่คอนโดนะเพราะว่าตอนไปอยุธยาเนี่ยปีโป้จะทำงานไม่ได้เลยทุกคน เออโอเคก็เดี๋ยวขอไปถ่ายงานก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันไม่รู้ว่า จะกลับมาเจอตอนสภาพไหนนะก็เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ลุคทำงานที่บ้านจ้ะ work from home ก็จะเป็น outfit ชุดนี้นะจ๊ะกางเกงขาสั้นข้างบนก็เป็นสูทยั่วๆมีความแบบเออว้าวแหว่งอะไรตรงนี้อันนี้เป็นของชีอินนะทุกคนแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น <laughs> โนรองเท้าจ้ะแล้วก็นี่สั่งกระเป๋าจากร้านพี่แตนมานะจ๊ะ สเตเฟฟไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะคือขายดีมากอันนี้ปีโป้ได้มาล็อตสองนะจ๊ะ นี่น่ารักมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้แดเนียลทำอะไรจ๊ะ ตอนนี้แดเนียลทำอะไรจ๊ะ เล่นขวดน้ำเป็นของเล่นที่แบบชอบมาก แล้วก็ยังไม่ได้นอนกลางวันเลยวันนี้ นอนไปได้แค่ สองชั่วโมง ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ วันนี้ใส่ชุดใหม่ด้วย ใส่ชุดใหม่ พี่ป้านะอาซื้อมาฝาก เดี๋ยวยังไงปีโป้จำชื่อร้านไว้ได้ปีโป้จะขึ้นไว้ให้นะสำหรับใครที่แบบเอออยากได้ชุดที่แดเนียลใส่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ปีโป้ไม่ค่อยได้ซื้อ ส่วนใหญ่พี่ป้านะอาซื้อมาฝาก นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นของแบรนด์ ของแบรนด์เพื่อนปีโป้นี่แหละ ใช่ไหม มีหมวกด้วยแต่พี่แดเนียลใส่หมวกไม่ได้ หมวก เพราะว่าหัวพี่แดเนียลใหญ่ แดเนียลทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อ่ะ ยืนสิ โยกโยก โยกโยก เอ้ย พาแดเนียลมาหาตานะ โอ้โหเล่นกันเหรอ เล่นกันเหรอ
ไปให้ยายดู
โอ้โห
ไปให้ยายดู
สนุกไหม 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 อันนี้เหมือนตาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าใช่ เล่นกันเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนตาปะ เหมือนตาปะ
หอมหน่อย หอมหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหอมว่ะหอม แดเนียลคึกอะไร คึกอะไร ฮะ อยู่กับตาสนุกไหม สนุกไหม ฮะ คึกอะไร คึกอะไร คึกอะไรโอ้โหคึกโอ้โห โอ้โหคึกคึกคึก อ๋ออุ้ยหน้าเหมือนตาแล้วเนี่ย หน้าเหมือนใครวะ หน้าเหมือนใครวะ
คน ถ่ายรูปกับพศมาลงเพจกันหมดแล้วก็มหาวิทยาลัยดังๆนะ ว่าพอ
สำหรับ outfit วันนี้นะจ๊ะแต่งตัวสีสันสดใสมากจ้ะชมพูฟ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากใส่ไม่ไม่มีอะไร <laughs> ส่วน ที่รักก็คือ ขอบคุณนะ พาลูกไปหาตา ตามีความสุขมากตาคือแบบโห รักแดเนียลมากคิดถึงแดเนียลมากคือตาไม่ได้เจอแดเนียลเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวหันกล้องมาคุยกัน
สี่เดือนแล้ว
เออก็วันนี้วันนี้พาแดเนียลไปหาตามานะทุกคนปีโป้ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าเออเวลาไปหาพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยชอบแบบชอบมี moment กับคนที่บ้านก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะแล้วก็ตาคือ คิดถึงแดเนียลมาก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 คือตาไม่ได้เจอแดเนียลเลยอ่ะสี่เดือนสี่เดือนเต็มๆอ่ะแล้วก็ดูแต่ในโทรศัพท์ดูแต่รูปดูแต่วิดีโออะไรเงี้ยแล้วพอตาได้มาเจอแดเนียลคือแบบ ตาคือแบบอยู่กับแดเนียลไม่ไปไหนเลยตาคิดถึงแดเนียลมาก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  แดเนียลรู้ตัวเปล่าว่าตาคิดถึงแดเนียลมาก หืม หืม แดเนียลคิดถึงตาไหม ไหนพูดตาก่อน ตา ตาตา ตาตาตา โอเค ต้องขอบคุณเจมส์นะคะ พาไปหาตา แล้วก็วันนี้เราเอากีตาร์กับคอนโดมาด้วยเดี๋ยวเจมส์จะเล่นกีตาร์ให้ลูกฟังนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเจมส์เล่นกีตาร์แล้วลูกก็หลับไปเลย เราก็เลยติดกีตาร์กลับมาคอนโดด้วยโอเคก็สำหรับ vlog วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว อ๋อพรุ่งนี้ปีโป้มีถ่ายงานเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะว่าเราจะปิด vlog กันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะจ๊ะโอเค ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ <laughs> เอออ่ะเรียกตาหน่อย เรียกตาอีก เออ ไหนเรียกตา ตา เรียกตาก่อน